มาแล้วมาแล้วนะครับ มาอัปเดตนะครับ งานลุงสีเพิ่น ทำไปถึงไหนแล้วนะครับนะ มารอลุงสี โอ้ยสิไหวอยู่บ่เนาะ เอา อย่าตื่นอย่าท่วงลูกหลานเด้อ อ๋อครับ นี่นี่นี่ครับ ก่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็เหลือแต่ อ๋อเพิ่นมาเห็นแบบนี้นี่เองครับ ก่อขึ้นมาสามชั้นแล้วก็ทำเป็น ชั้นๆแบบนี้เนาะ ผมก็จะถ่ายอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ย้อนแสง นี่ก็เป็นงาน ก่อสร้างอีกแบบหนึ่งนะครับ สร้าง เขาเรียกว่าสร้างธาตุนะครับ ของ พี่น้องทางศาสนาคริสต์นะครับ ซึ่งเป็นฝีมือของลุงศรีและลุงปานนะครับ ผมเลย เดินในตามมาถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ เราจะมาฝั่งนี้นะครับ เพราะว่าแดด ซึ่งสถานที่ตัวนี้ที่ลุงศรีกับลุงปานมาทำนี่ก็จะเป็นอ่า เป็นธาตุนะครับ ของชุมชนผู้นับถือศาสนาคริสต์นะครับ เป็นญาติพี่น้องของลุงศรีนะครับนะ ตรงช่องตรงบนนะครับ ตรงที่มีนั่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ช่องที่ติดชื่อนะครับ ชื่อบอกชื่อบอก วันเวลาวันเกิดวันมรณภาพนะครับ นะครับ ก็คงรออ่า ขั้นตอนต่อไปก็คงจะน่าจะเป็น อ่า เป็นการ ติดกระเบื้องนะครับเนี่ย ติดกระเบื้องลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศภายในนะครับ สุสาน ชุมชนศาสนาคริสต์บ้านจันเพ็ญนะครับ ซึ่งก็มาถ่ายทอดวิธีการทำให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ไม่ได้มา เปิดเผย อะไร ก็คงต้องรอลุงศรีสักพักหนึ่งก่อน ว่าจะวันนี้จะมาไหมครับ น่าจะมาเพราะว่าผมมาก็ยังเช้าอยู่นะครับ เดี๋ยวจะแก้ขั้นตอนการติดกระเบื้องนะครับติดกระเบื้อง อาจจะเป็นลายที่ทาง ญาติญาติลุงศรีได้ซื้อไว้แล้วนะครับต้องการนะครับ มันก็มีหลายลายหลายสีนะครับตามที่ขายนะครับ ตามที่มีขายใน ร้านค้าหรือห้างทั่วๆไปนะครับ ส่วนทรงรูปลักษณ์ลักษณะก็จะแตกต่างกันไป นะครับธาตุ ภาษาบ้านลุงศรีมันว่ามาเห็ดธาตุมาเห็ดธาตุนะครับผมก็งงว่า เป็นธาตุคือทางศาสนาพุทธหรือเปล่าแต่ว่ามาเบิ่งแล้วมันก็ เป็นลักษณะนี้เนาะผมก็อ๋อ อ๋อมันบ่คือกันนี่นะผมก็เลย ได้อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ขั้นตอนการทำธาตุทางด้านศาสนาคริสต์นะครับ ด้านในก็มีนะครับด้านใน มันก็แล้วแต่ความจำเป็นที่ต้องทำนะบางท่านก็นะครับ ก็จะมี ก่อฉาบเฉยๆก็มีนะครับบางคนก็ตกแต่งอย่างสวยงามนะครับแล้วแต่นะครับ ความต้องการนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นทีมงานลุงศรีและเป็นคนทำนะครับธาตุ ลุงศรีเห็นลุงศรีบอกว่าในในที่อย่างนี้ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของการทำ ฝั่งนู้นก็จะเป็น สถานที่ทำเขาเรียกว่าโบสถ์นะครับสถานที่ ทำพิธีทางศาสนาคริสต์นะครับก็ใกล้ๆใกล้ตรงข้ามนะครับ สถานที่น่าจะเป็นสถานที่ที่ดินของที่สาธารณะนะครับ ก็เลยนำมา อ่าเป็น เป็นสถานที่นะครับมันจะเป็นด้านนอกของตัวหมู่บ้านออกมาแล้วนะครับ จะลึกเข้าไปนู่นเลยนะครับ แล้วแต่ว่า ใครจะเลือกอยู่ที่ไหนนะครับ ลึกเข้าไปจน ก็กว้างเหมือนกันหลายไร่เหมือนกันนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับ แล้วก็มารอลุงสีเลยถ่าย ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ ยังไม่รู้ว่าลุงสีจะได้เข้ามาหรือว่ายังไป ซื้อกระเบื้องหรือยังไงนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ผมมารอลุงสีประมาณ สามสิบ นาทีแล้ว <laughs> ยังไม่มานะครับ ผมก็วิววิวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต นะครับ ไปตามหาลุงสีอีกที่หนึ่งก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ